ดูดวงชาวราศีพฤษภ พ้นวันที่ 19 พฤศจิกา ประตูนรกเปิดรับ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ดวงชะตานี้มีโอกาสใหม่สิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังนะครับผมแปลว่าดวงท่านเป็นขาขึ้นศัตรูเป็นขาลง ประตูนรกเปิดรับศัตรูของท่านจะพังพินาศ นะผมสิ่งต่างๆที่ใครบางคนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีเขาเรียกว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะส่งผลกับเขา ชาวราศีพฤษภ ใครบางคนที่ทำกับท่านไว้อย่างเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกำลังจะส่งผลแล้วนะประตูนรกเปิดรับแล้ว เพราะฉะนั้นในโชคชะตาดวงนี้จะบังเกิดขึ้นนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี เราเรียกว่ากรรมเคราะห์กรรมต่างๆได้หมดมาลายหายไปสิ้นคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีได้ออกไปจากชีวิตของท่านนะผมสิ่งดีๆข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีและเคยทำกับท่านไว้ในอดีตอย่างเจ็บปวดรวดร้าว นะผมสิ่งเหล่านี้กำลังจะส่งผลกับเขาให้เขาพังพินาศ ตมูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม บังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยงเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองการส่งมอบถ้วยทอง10ถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นตกตำแหน่ง The High Pen สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้ประตูนรกเปิดรับกับศัตรูเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรก็คือใครบางคนที่ทำกับท่านอย่างเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาก็จะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มกับเขาเอง นะผมปีศาจหมู่มารที่ใครบางคนเลี้ยงเอาไว้หรือว่าใครบางคนที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ สิ่งต่างๆเข้ามาคุณไสยมนต์ดำสิ่งนี้กำลังจะส่งผลให้กับเขาเอง แต่ผมเราไม่ต้องไปทำอะไรชาวราศีพฤษภตกตำแหน่งการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี สีไม้เท้าลื่นเริงสุขสันต์หรรษาตกตำแหน่งในดวงชะตาไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข หัวใจท่านพองโตนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย แต่ผมการตัดสินใจอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดับ The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ประตูนรกจะเปิดรับศัตรูนะผมอย่าให้เขาดึงท่านลงไปด้วยแล้วกัน นะผมเพราะฉะนั้นเราไปต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเขา เพราะฉะนั้นอย่าให้เขาดึงท่านลงไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นประตูนรกนี้จะเปิดรับเฉพาะศัตรูของท่านเพราะว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ท่านจะลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง เพราะว่าเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะดลบันดาลดลจิตดลใจให้ท่านรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะมีคุณงามความดีได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ชาวราศีพฤษภ The Sun แสงสว่างบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่องแสงส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย การต่อสู้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล แปดไม้เท้ามุ่งตรงอย่างเดียวอย่าไปสนใจใครบางคนจะเรียกท่าน จะยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปสนใจข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวายจะสร้างแต่คุณงามความดีมีดดาบปักลงมาเต็มตัวก็ไม่สน แล้วผมจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆอย่างตั้งมั่นทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ แล้วผมม้าพยองเกิดขึ้นในดวงชะตาแล้วผมให้ท่านคิดพินิจไตร่ตรอง แล้วผม The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรอง ดาบพระราชาแห่งเหรียญเกิดขึ้นในดวงชะตามีดดาบปักลงมาเต็มหลังเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาถึงแม้ท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวนับแสนทุกข์ทรมานกับเรื่องราวต่างๆที่ใครบางคนทำกับท่าน เรื่องราวเหล่านั้นมันได้ผ่านพ้นไปหมดแล้ว นะผมการให้อภัยทานเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด นะผมเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกันแต่ท่านจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่ท่านครับไม่มีใครห้าม ปีศาจบูมารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะไปสู่นรกภูมิ ประตูนรกเปิดรับแล้วนะผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจิตใจที่อ่อนโยนเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะผมพ้นวันที่19พฤศจิกาในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งหายพิเทศ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านวางแบบแผนไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล The World เกิดขึ้นในดวงชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นตกตำแหน่ง Empress ดวงชะตานี้จะมีกินมีใช้ไม่เจ็บไม่จนจะรวยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่น นะครับผมตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและได้รับถ้วยทอง นะครับจิตใจที่ได้ค้นพบได้พบได้เจอจินตนาการสูงส่งเกิดขึ้นในดวงชะตา จะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังการแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาจะบังเกิดเพราะฉะนั้นแก้ไขก่อนนะผมแล้วค่อยไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข นะผม The High Prophet บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารปราบศัตรูไอ้เยี่ยนเตียน นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นในดวงชะตาให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอนะผมดวงนี้ปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียนนะผมจะใจดีไม่ได้ นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ก็จริงนะผมและมีนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเข้ามาก็จริงแต่ต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากทวยเทพนำพาซึ่งการพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะผมถ้าไม่กราบไหว้นะผมไม่มีสิ่งต่างๆคอยคุ้มครอง นะผมคอยเมตตาท่านนะผมสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดได้ยากเพราะว่าท่านกำลังจะสู้กับคนที่มีนะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มทางด้านเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ นะปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะผมถึงเขาถึงไปนรกเลย นะผมพวกนี้มันต้องจัดหนักนะผมเขาเรียกว่าทำมาอย่างหนักบาปหนาพอตัวเลย นะผมพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทองเข้ามาประเดประดังมีสัญญาณสัญลักษณ์นะผมท่านต้องรู้สึกเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นแต่ถ้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่มันไม่ใช่แล้วนะผมถ้าท่านรู้สึกว่าสดชื่นแช่มชื่นนั่นแหละสัญญาณสัญลักษณ์นะวันที่ท่านจะเฮงท่านจะรวยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านพ้นไปก่อนเพราะว่าประตูนรกเปิดรับใครบางคนแล้ว นะเขาจะทำอะไรจะเป็นอะไรที่ไหนก็เรื่องของเขาเพราะว่า นะผมเราไม่ได้ไปห้ามเขานะผมตอนเขาทำเราล่ะ ยังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เราจะเมตตาเขาก็พูดลำบากมาก นะผมเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างแล้วแต่คุณ นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองการเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา The Star ส่องแสงบนจันทรานำพาซึ่งความสำเร็จแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา นะผมโชคชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ยังจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะผมดวงชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมเทพเทวดาเพื่อนเก่าคนรักเก่านะผมกำลังจะกลับมา เข้ามาสนับสนุนบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆประตูนรกเปิดนะครับผมชีวิตของใครบางคนกำลังจะมอยม้วยพินาศเพราะฉะนั้นนะผมเขาทำกับเราก่อนเราก็ปล่อยไปตามโชคชะตานะผมตามแบบไหนเราไปยุ่งเกี่ยวกับกรรมเขาไม่ได้หรอก นะผมโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องนำพาซึ่งความสำเร็จแสงสว่างส่องแสงมานั่นแหละถึงเวลาแล้วสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะผมเหรียญ Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการที่ท่านจะลื่นเริงสุขสันต์หรรษาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นและคิดพินิจไตร่ตรอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมนะผมให้ติปทางช่องได้ท้ายคลิปนะผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับสวัสดีครับ